สวัสดีครับ ผมทัพพสาร อาศนะ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ คลิปนี้ผมจะมาทำแกนคอหมุนจักรยานครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ รูปงานสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาทำกันเลยครับ ก็สร้างชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นครับ แล้วเราก็สเก็ตวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ สองวง เราใช้ด้านภาพด้านบนนะครับ ปรับมุมมองให้เป็น normal to ก่อนนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมา วงใหญ่ แล้วก็วงนอกวงในนะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาด diameter โดยวงนอกจะมีขนาด diameter เท่ากับ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ส่วนวงใน ก็จะมีขนาด diameter เท่ากับ สิบ มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ extrude วงกลมขึ้นมานะครับ มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการลบมุมของวงกลมด้านนอกและด้านในนะครับ แต่การลบมุมจะเป็นแบบ chamfer นะครับ chamfer คือการลบมุมแบบผิวตรงนะครับ อ่า แล้วเราก็กดวงนอกและวงในนะครับ ผมจะปรับมุมมองให้สามารถมองด้านล่างได้ด้วยนะครับ สองมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ชิ้นงาน แกนคอหมุนจักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เซฟเป็นแกน แกนข้อหมุนเบาะ ข้อหมุนจักรยานครับ โอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ